โอเคครับผมอ่ะพี่ถามหน่อยว่าปกติเวลาเรามาเดินห้างอะเราจะพกมากี่ตัวไหนขอรีวิวให้ดูหน่อย
คือ ถ้าเป็นหลักๆสองตัวนี้คือสองตัวไฮไลท์
อ่าอ่าอ่า อ่ามีตัวนี้แล้วอ่ะแต่นี้คือทีเล็กใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่ะอีกตัวหนึ่งคือตัวไหน
กิกาโนโทซอรัสซึ่งเอาไปกี่ครั้งคนตกใจทุกครั้งเขาบอกว่านึกว่าของจริง
อ่า อ่าแล้วในกระเป๋ามีอีกไหมเดี๋ยวดูหน่อยนะ
เทริซิโนซอรัสนะครับซึ่งฟีเจอร์หลักๆของมันที่ทำให้คนสนใจมันคือฟีเจอร์
อ่าโอเค
ไม่ได้ด่าคนดูนะครับอย่าดราม่านะครับผมอันนี้คือฟีเจอร์หลักของมันที่ทำให้เป็นไฮไลท์
แล้วเรามีอีกป่ะข้างในมีอีกป่ะ
นี่อีก
ไหนอ่ะอ่ะไหนพี่ถือมา
โอ้ไหวไหม
ไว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 มามามา
โอ้โห
โอ้ยอย่างเยอะเลย
อันนี้อะโลซอรัส
อันนี้โลโซลัสอ่าโอเค
คือกระเป๋ามันมากพอที่จะใส่
แล้วมีเหล็กปะเนี่ยข้างในเนี่ย
โอ้โหมีตัวเล็กมีตัวเล็กอีก
มีปะ ไหนเอาตัวเล็กมาโชว์ด้วย
แบบเวโลซีแรปเตอร์
อ่าแล้วมีอีกปะเนี่ยในกระเป๋าเมื่อกี้พี่เห็นเหมือนมีแบบตัวเล็กๆอะไรเยอะแยะเลยเนี่ยทุกคนอย่างเยอะ
<laughs> อันนี้พระเอกสตาร์ลอร์ด
อ่า
ก็แบบเหมือนกับว่าพกมาคู่ใจอะนะเราชอบที่จะเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยความที่สะสมที่บ้านเจ็ดสิบกว่าตัว
อ่า อ่า
แล้วก็แบบ พกมาสักส่วนหนึ่งไม่ถึงกับทั้งหมดนะเพราะว่าถ้าเอามาหมดไม่มีกระเป๋าใส่
อ่าโอเคพี่ถามหน่อยตกตัวละเท่าไหร่โดยประมาณราคา
สามพันห้าแต่แต่ถ้าเล็กลงมานิดนึงประมาณแบบ
สามพันห้า อ่า
semi large อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง
ตัวตัวละสามพันห้าโดยประมาณ
ตัวใหญ่เฉพาะตัวใหญ่
อ่าแล้วแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ประมาณ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสาม โดยเฉลี่ย
อ๋ออันนี้คือเก็บตังค์เองหรือว่าเก็บตังค์เองด้วย
เก็บตังค์เองเป็นเป็นเป็นส่วนมาก
สุดยอด
ยกเว้นถ้ากรณีพิเศษอย่างเช่นวันเกิดคือก็จะมีคนที่ใจดีช่วยจ่ายให้ช่วยซื้อให้อะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องขอบคุณคนที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือ่
อ่า อืม อาโอเค
แต่ส่วนมากเนี่ยต้องดิ้นรนในตัวเองเพราะว่าเราอยากมีความสุขเองเราก็ต้องดิ้นรน
อ่า อันนี้เงินที่ได้นี่คือหาจากไหน YouTube
ยู
หรือว่าอ๋อ
YouTube บ้างขายของบ้างแล้วก็เหมือนกับว่า รายได้แต่ละอย่างอย่างล่าสุดค่าคอมมิชชั่นของใน YouTube เดือนมีนาได้มาพันสี่ร้อย
อืม
ในเดือนเดียว
อ่า
ก็ทำให้มีมากพอที่จะมาซื้อ
ว้าว ไอ้ได้ข่าวว่าเราเคยไปถ่ายซีรีส์อะไรด้วยนี่ใช่ไหมใช่ไหมถ่ายซีรีส์เรื่องซีรีส์เรื่องอะไรไหนเดี๋ยวลองโปรโมทหน่อย
ราชาวิหกส่วนอีกเรื่องหนึ่งสารหัสเทวดาโผล่โผล่มาแค่เส้นผมไม่โผล่หน้า
เนี่ย อ่า ไม่ธรรมดาเนี่ยเราถ่ายซีรีส์ด้วยสุดยอดสุดยอด
เอาก็ก็มีคนแถวนี้ชวนนะครับ
<laughs> ใครวะ
คนถามนี่แหละ
อ่าโอเคอ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากครับน้องแอลที่ให้มารีวิวของสะสมของรักของหวงของตัวเองนะครับผม
ครับยินดีมากครับผม
โอเคครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ โอเค อ่ะผมมาล้ากล้องไง